มะเขือ อ่า มะเขือเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอันนี้เขาเรียกมะเขือ ม่วงลูกเล็กนะจ๊ะถ้าทางใต้เขาจะเรียกมะเขืออ่า มะเขือตอแหลนะเพราะว่าลูกเขาเล็กเนาะก็กินได้แล้วอะไรประมาณนี้นะเขาเปรียบเทียบอย่างนี้นะจ๊ะ ลูกเล็กค่ะลูกเท่านี้อ่าลูกเท่านิ้วโป้งอ่ะนะประมาณนี้นะคะ นี่ต้นนี้ได้กินแล้ว ตอนแรกแบบนึกว่าจะเป็นอ่ามะเขือเอ่อ มะเขือตอแหลลูกลายๆเล็กๆลักบี้นะไม่ใช่ค่ะ ลูกออกมาเป็นสีม่วงเฉยเลยนี่ค่ะ เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะแล้วก็เป็นดอกก็มีค่ะนี่ นี่ค่ะนี่ นี่ก็เป็นดอก นี่ก็เป็นดอกนี่ก็จะเป็นลูกละดอกหลุดแล้วนะคะนี่ต้นนี้นะคะ ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะทุกคนยังได้กินเลย นะคะมะเขือม่วงจ้านี่ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็เป็นลูกแล้วด้วยนี่นี่นี่คือลูกนี้กินได้แล้วนะคะทุกคน นะ ลูกนี้กินได้แล้วนะเก็บได้แล้วแต่ยังไม่เก็บนะ เนาะ ก็ นี่ขนาดเราไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะยังได้กินเลย นะจ๊ะนี่ก็เป็นดอกอยู่ นี่เริ่มจะเป็นดอกตุบๆอันนี้ก็นี่ดอกบานแล้วมะเขือม่วง นะคะ อ่ากลีบมีสี่กลีบนะกลีบห่างๆนะ แล้วก็มีเกสรสีเหลืองสวยจ้า นะคะในต้นนี้นะ นี่แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นดอกละ นี่ค่ะ นี่ นี่เป็นดอกละเริ่มเป็นดอกละนี่ค่ะ นะคะนี่ นะคะ เนาะ นี่กิ่งนี้อันนี้เขาแตกเป็นสองกิ่งนะ นะจ๊ะกิ่งนี้ก็เป็นดอกละนี่ นะ มาดูต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ต้นเล็กกว่าเพื่อนต้นเล็กนะ แต่ก็เริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะแต่แตกกิ่งเยอะค่ะนี่ ต้นนี้นะ แตกกิ่งเยอะค่ะเดี๋ยวเราก็มารอดูกันเนาะ ว่ากิ่งอาจะเป็นพุ่มหรือเปล่านะคะนี่ แต่ยอดนี้ก็เริ่มมีดอกละ ยอดนี้เขาเริ่มมีดอกละตุบๆละค่ะ นี่ต้นนี้ต้นเล็ก นี่ งามอยู่งามอยู่ นี่ แตกกิ่ง นะคะเดี๋ยวเขาก็จะเป็นพุ่มนะพอแตกกิ่งเขาก็จะเป็นพุ่มเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีดอกไหมออกดอกไหม นี่ ตอนนี้ ตอนนี้แตกแตกกิ่งทุกพุ่มเลย แตกกิ่งหมดเลยนี่นี่นะคะแตกกิ่งยาวแล้วนี่ นี่ นี่ข้างล่างก็แตกกิ่งค่ะ แต่ยังไม่มีดอกนะ มาลุ้นกันต่อนะจ้ามะเขือม่วงจ้า แต่กิ่งเยอะอยู่ต้นนี้นะคะ เนาะ โอ้ต้นนี้แตกกิ่ง นี่นี่ก็แตกกิ่ง นะ โอ้ เอา นึกว่ามีดอกแหมดีใจ นึกว่ามีดอกซะแล้วกำลังแตกกิ่งค่ะ นะแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันนะทุกคน ถ้าต้นแตกกิ่งนี้จะยังไม่มีลูกนะ นะ ถ้าต้นที่แตกกิ่งเยอะนี่จะยังไม่มีลูกนะจ๊ะต้องให้กิ่งเขา เยอะๆก่อนเขาถึงจะออกลูกนะคะทุกคน แต่ต้นที่ไม่แตกกิ่งนี้จะมีลูกเร็วค่ะ นี่ ต้นนี้ก็ไม่แตกกิ่ง โอ้แตกอยู่นี่ ต้นนี้ก็สูงอย่างเดียว ไม่แตกกิ่งจ้า นี่ มะเขือม่วงนะทุกคน นะ น่ากินค่ะมะเขือม่วงน่ากินนะจ๊ะ นี่ นี่รุ่นเดียวกันนะทุกคน แต่ละต้นก็แตกต่างกันไปนะคะคือรุ่นเดียวกันนะจ๊ะ ต้นนู้นสงสัยได้แดดอ่ะ ต้นที่มีลูกอ่ะสงสัยโดนแดดเยอะนะเขาเลยออกลูกนะคะ นะจ๊ะต้นแถวแถวนี้ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ ใบยางบังเนาะ เลยไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่แต่ยังไม่ออกลูกเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะจ๊ะนี่ค่ะ ก็ได้กินแล้วนะ ได้รู้แล้วนะคะว่า เออเป็นลูกแล้วเป็นดอกแล้วนี่ ต้นที่โดนแสงนะแสงแดดนะจะเป็นลูกเร็วเห็นไหม นะคะนี่ เนาะนี่ ได้กินแล้วนะ เออนะ ก็เรียกว่า ปลูกไว้กินนะปลูกไว้กินก่อนเหลือกินแล้วค่อย ไปส่งตลาดนะจ๊ะ นี่ค่ะมะเขือม่วงจ้า จากที่เข้าใจว่าเป็นอ่าเม็ดมะเขือลายลักบี้ เป็นมะเขือม่วงนะจ๊ะ นะคะก็ขอบคุณที่รับชมค่ะก็ได้กินแล้วนะมะเขือที่ปลูกไว้นะคะทุกคน นะก็ เขาเรียกว่าปลูกแบบธรรมชาติจริงๆอะนะ น้ำก็ไม่ได้ลดนะ นะ นะฮอร์โมนก็ไม่ได้ใช้นะคะธรรมชาติจริงๆนะประมาณนี้เลยจ้าได้กินแล้วก็ชื่นใจแล้วแหละ ต้นละลูก <laughs> นะปลูกมะเขือได้กินต้นละลูกนะ โอเคแล้วนะได้เห็นดอกเห็นผลก็โอเคละ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่กด ให้กำลังใจเด้อขอบคุณมากๆจ้า